แป๊บนึงนะกำลังไม่มีแจ้งเตือนขึ้นเลยวะไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยไม่มัน delay เปล่ารอมันสัก30 วิใช่ไหม ยังหน้าเครื่องพี่ยังไม่เห็นขึ้นละขึ้นละ โห delay เยอะมากเลยเปล่า delay พี่ว่า delay ก็พี่เพิ่งได้ยินเสียงไอ้ที่คุยเรื่อง30 วิไปเมื่อกี้เนี่ย อืม พี่ ไม่ได้ยินเสียงเป่าในเกมด้วยนะ อ๋อปิดไมค์นี่ไว้ เฮ้ยเสียงกูในอันนี้ ถือว่าเออก็เหมือนเดิมเลยก็เสียงเท่าเดิม
ได้ยินยัง เดี๋ยวลองดีเลยกัน
ต้องรอสักพัก
ไอ้เหี้ยแต่หัวฟีนแพทนี้ โคติดแล้วกัน
ได้ยินแล้วได้ยินเสียงเป่าแล้ว
เคอร์ติส ถือว่าให้จังหวะให้พี่ได้ดูเลยว่า Albion สนุกแค่ไหน
แชร์จอในดิสเถอะไอ้เหี้ยกูรำคาญเสียงตัวเองว่ะไอ้เหี้ย
พี่ก็ให้ผมปิดเสียงพี่ปะล่ะ แต่ผมได้ยินเสียงพี่นะแต่ว่าพี่แค่ไม่ได้ยินเสียงผม
เออ พี่ อืม ใช่
เอาปะ
พี่ปิดเสียงเกมเออปิดเนี่ยเดี๋ยวพี่ปิดเสียงเกมเลยก็ได้ไม่เป็นไรดูเล่นเปล่าๆนี่แหละ
เนี่ยแค่นี้ก็ไม่ได้ยินเสียงดีละ จบปัญหา ไอ้เหี้ยสปาร์เกิล43ไม่มีหรอ ไอ้เหี้ยลุงนี้น่าซื้อเอ็กเซเลน ผมไม่ได้ไม่พี่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองอยู่แล้วผมปิดเสียงพี่ไปแล้ว พี่ค่อยไปทำตอนมีเน็ตไหมแค่พี่เซ็ตอะเน็ตพี่ก็ ping จนผมฟังไม่รู้เรื่องเลยเว้ย แต่ผมมาแต่เน็ตพี่เหี้ยมากอะตอนเนี้ย ไม่น่ามีคนมาเม้นใช่ไหมผมจะได้ผมขี้เกียจดูอะ อย่างรอบที่แล้วก็พูดเงี้ยแหละแม่งคนมาดู13คนแล้วผมไม่รู้ตัว แต่คนมาดู13คนอะไลฟ์แรกอะแล้วผมไม่ได้ดูเว้ย เดี๋ยวถอด skin ก่อนเดี๋ยวเขาบ่นเดี๋ยวบ่นกันไม่รู้ถือดาบอะไร ไม่รู้ ช่องเพิ่งสร้าง มันจะเอแม็กยังไงวะพี่ช่องเพิ่งสร้าง บอกหน่อย ไอ้เหี้ยกูลืมกดติ๊กตรงนี้ไง อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าเส้นทางลูกผู้ชายไปพี่ อันนี้เป็นแบบโหมดลูกผู้ชายเขาเล่นกันอะ ให้เจอคนแล้วค่อยเรียกไหม หรือจะดูเลย ให้เจอคนแล้วค่อยเรียกหรือว่าไงโอเค ผมไม่เคยขายเกมไหนถ้า Albion เลย มันไม่ใช่ดันฟาร์มอ่ะพี่มันดันสู้คนอ่ะ พี่เข้าใจว่าดันสู้คนปะ อันนี้หลุมส้มหลุมส้ม มันเหมือนหาห้อง PVP 1-1อ่ะเหมือนในเนี่ยเหมือนโหมด RV อ่ะสร้างมา1-1เฉพาะอะ แต่ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่คือตีป้อมให้แตกแต่เป้าหมายมันคือแบบฆ่าคนให้ได้อ่ะ มอนธรรมดาเนี่ยแหละไม่บอสหรอก ตีอะไร ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อไหร่คนจะมาวะ อีโลกูเท่าไหร่วะเนี่ย 41,000โอ้ยลดจาก100,000ไม่มันจะสุ่มเจอคน ใช่แต่ผมไม่ฟาร์มไม่เสร็จก่อนหรอกอันนี้เขาเรียกว่าฟาร์ม loop ไว้เล่น เจอคนละ ตอนนี้ผมเจอคนละ เออไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าพี่นี่ป่ะพี่ไม่รู้ delay พี่ ผมไม่รู้ delay พี่ไง งั้นไม่ใช่หรอกอันนั้นนานอยู่อะ ฟังในเสียงใน stream เอาอะ ถ้าบอกว่าเจอในเสียงใน stream คือเจอคนแล้วก็คือเทปนั่นแหละไอ้เหี้ยผมเอาอาหารมาผิด ถ้า warp เนี่ยคือเจอคนละ เนี่ยแบตแอป เหี้ยเอ้ย stack หมดพอดี เป็นขวาน มันเป็นขวาน อุ้ย 1M เลยเหรอ เหี้ยอะไรมันแพงวะโอ้โหรองเท้าหัวควยเนี่ยนะ <laughs> กูแป๊บก่อน โอ้โหรองเท้าเหี้ยนี่ 1M กูจะบ้า มี เออใช่ เนี่ย สู้คนเสร็จแล้วอ่ะผมสามารถแบบ เป็นแบบ ก็ที่ทีแรกอ่ะที่จะให้ผมจะให้พี่ทำอ่ะ 1M เฮียกูจะบ้า ตอนนี้เป้าหมายผมคืออะไรรู้ไหม ไปตายให้คนใดคนหนึ่งเว้ยให้มันแบบ อุ้ยดีใจได้ตั้ง 1M แต่ความจริงแล้วแบบ value มันบั๊กอะ นี่คือหนึ่งในอาวุธที่กากที่สุดในโหมดนี้เลยอะ ที่ผมเล่นอะณยุคปัจจุบันอะ ผมว่าผมปิด stream แล้วแชร์จอให้พี่ดูเดียวว่ะดูทรงละ